สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับหัตถ์เทวะธิดาพญายมชายายอดรักทรราชไร้ใจ กำลังสนุกเลยเนาะ เออคราวที่แล้ว
ในที่สุดเราก็จะได้รักษากันแล้วใช่ไหม
อืมน้องซีเอ๋อบอกว่าอะไรนะน้องซีเอ๋อรำพึงรำพันว่า ชาติที่แล้วก็ยังรักษาไม่ได้เลย
เออ
โธ่ชาตินี้หมดตัวกันแน่ ลงกันหมดทุ่มกันหมดตัวทุกคน
ปรากฏว่า โลกนี้กับโลกปัจจุบัน
อืม
มันแตกต่างกัน
อืมอืม
เพราะว่าตัวยงตัวยาอะไรต่อมีอะไรมันก็ไม่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
แล้วตอนที่พี่หยี่ของเรานะ
อืม
เพื่อนดีเขาเรียกอะไรนะสปายดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อืม
พี่หยี่ของเรามาบอกว่า เป็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่แบบสูบเลือดกินคนอะไรทำนองนี้ใช่ไหมน้องซีเอ๋อของเราก็นึกขึ้นมาได้ทันทีเลยว่าในตำรา โอสถบัพการอะ
สภาโอสถอันหลั่งล้น
เออ
ฮะ
<laughs> ชื่อ
ชื่อเราควรเปลี่ยนชื่อไหมเปลี่ยนไม่ทันแล้วค่ะเพราะมันหลายตอนละ
โห ก็ชื่อตอนนั้นแปลจากอังกฤษไงมาอย่างนี้เลยเออยาวอย่างนี้เลยชื่อแต่ละชื่อนี่คือตามนั้นทั้งนั้นแล้ว
เออเออ
อังกฤษก็แปลตามจีนนะ
เออเออจ้าจ้า
จีนก็ยาวอย่างนี้ด้วยเหมือนกันเสร็จแล้ว เธอก็ไปตรวจดู คือเธอจำได้ว่ามีโรคประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืมอืม
แล้วก็มีวิธีการรักษาอยู่ในนั้นพร้อมกับยงยาอะไรต่อมีอะไรอยู่ในนั้นเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคราวนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ต้องรักษาได้แน่ๆ อืม
แล้วก็ พอเสร็จเรียบร้อย พอเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม เธอก็กำลังยืนตะลึง
อืมอืม
กับ ทุกคนกำลังยืนตะลึงกับไอ้สิ่งที่เห็น เท่านั้นแหละแป๊บเดียว น้องซีเอ๋อก็ถอยหลัง แล้วคว้าไอ้หมอเฉินมาด้วยจำหมอเฉินได้ไหมหมอเฉินก็คือคนที่บอกว่าขอไปดูได้ด้วยไหมขอไปดูได้ด้วยไหม
อ๋อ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 เอออยากรู้อยากเห็น
แล้วที่น้องเกอร์ซีก็ขำ
มีความกระตือรือร้นในการศึกษาเออเออเออแล้วคว้าเขามาทำไมอ่ะ
ขำ ก็คว้าเข้ามาเสร็จปุ๊บ ยายเยื่นเฉียหลิงก็ขำดิ
อืมอืม
โถ่เอ้ยขี้ขลาดขนาดนี้ยังกล้ามาท้าทาย
อืมอืม
ศิษย์พี่ของข้าพูดยังไม่ทันจะขาดคำ
อืม ไอ้นั่นวิ่งเข้ามา
ขวับ
คว้าเยี่ยนเซลลิงเข้าไปกิน
<laughs> แล้วก็ ตัวแข็งทื่อ รู้สึกอีกทีคือ
ถูกงับไปแล้ว
มีบางสิ่งแบบว่าเย็นเยียบด้านชาเลื้อยผ่านมาที่ถึงลำคอกำลังจะงับนี่ก็แบบแหกปากร้องโวยวายอย่าอย่าอย่ากินเลือดข้าอย่ากินเลือดข้าอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็แบบสะบัดอีท่าไหนก็ไม่รู้ ไอ้เจ้าตัวผีที่ดูดเลือด
เออเออ
ก็เลยกระเด็นไปโดนหมอที่หมอมุงอ่ะหมอมุง
อ๋อหมอมู
ที่เข้ามาร่วมกัน
ก็เลยได้กินหมอมู
คว้าหมับ กัดอีหมอมุงสุบเลย กินอีหมอมุงอีหมอมุงหน้าซีดตาเหลือกขาวคือถึงแม้ว่าท่านหมอแต่ละคนเนี่ยที่แบบมีทักษะการแพทย์สูงจะต้องมีพลังปราณสูงด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่าลืมว่าปราณที่สูงนั่นน่ะไม่ได้ฝึกวรยุทธ์เลยนะ
อืมอืม อืม
คือไม่ได้เอามาใช้ต่อสู้ฟาดฟันเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาโต้ตอบเลยอะไรมันช้า
ช้าอืม
คือมีพลังแต่ว่าไม่ได้ฝึกด้านอะไรอย่างนี้มาเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรไม่ทันไงหมอพวกนี้ก็แบบอืดอาดยืดยาดก็โดนกินเลือดทุกคนตื่นตกใจนี่มันปีศาจดูดเลือดปีศาจดูดเลือดชัดๆทุกคนช่วยกันฆ่ามันฆ่ามัน
อ้าว เขาจะมาให้การรักษา
ก็มันปีศาจดูดเลือด
อีนี่ฆ่าเขาเฉยเลย
อีพ่อมันก็ตกใจสิท่านเจ้าเมือง
ลุมมาทำไมล่ะ เออมาทำไมอะไม่ได้เชิญเนี่ย
ตายแล้วทำยังไงดีคือแบบ ตอนนี้จากการรักษา
เออจะฆ่าแล้ว
กลายเป็น เจอปีศาจดูดเลือดที่นี่ซะแล้วคือก่อนหน้านี้ เจ้าจูเกอเสี่ยวเทียนผู้นี้เนี่ย เอ๊ะเรามีชื่อเสี่ยวเทียนอยู่อีกป่ะ เสี่ยวเทียน
นึกไม่ออกละมีแต่เซลหลีอะเซลหลี
และไอ้นั่นชื่อโอหยางห้าวเซียนเนาะ
โออย่างห้าวเซียน
แล้วทีนี้ ก็แบบว่าคือเสี่ยวเทียนเนี่ยถึงแม้ว่า จะกินเลือดกินอะไรอะแต่ว่าตอนนี้คืออาการมันหนักมากขึ้นแล้วไง
อืมอืม
คือแม้แต่พ่อก็ไม่คิดว่าจะหนักถึงขนาดนี้กินเลือดจนกระทั่งเขาจะแห้งตายอยู่แล้วอะ คือก่อนหน้านี้ กินกระต่ายวันละ3ตัว
อืม
ตอนหลังกระต่าย3ตัวไม่พออิ่ม
ไม่พอเออ
กลายเป็นกระต่าย6ตัว
เออ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่ชอบที่สุดคือกินเลือดคน
อืม
แต่ไอ้ที่กินเลือดที่บอกว่ากินกระต่ายแล้วไปกินเลือดคนต่อมันก็คือกินหน่อยๆไง กินหน่อยๆแบบ
ผิดเอา
นิดหน่อย
แล้วมีใครให้เลือดมาล่ะเนี่ย
ก็ตอนนั้นที่ไปเจอกินกระต่ายแล้วไปกินคนแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนี้
เออ
คือนี่กินจนเขาตาเหลือกอ่ะ
เออเออเออ
มันคือแบบว่าถ้าไม่จับเลิกก็คือแบบตายแน่นอนอะไรทำนองนี้
อืมอืมอืม แล้วมีใครเข้าไปช่วยไหม
ปรากฏว่าขณะที่กำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่นั้น เงาร่างของใครบางคนก็พรึบขึ้นมาทางด้านหน้าสีเย่นั่นเอง พลิกฝ่ามือขึ้นมามีผงสีขาวอยู่ในมือฟึบ บังเอิญในเวลาเดียวกันนั้นน้อง
จือซี
จือซีเทพธิดาจือซีก็ขยับตัวฟึบเช่นเดียวกัน
เออ ซัดอะไร
ผงสีขาวของน้องเกอซี ถูกสะบัดไป แล้วก็เข้า ไอตัวผีดูดเลือดแล้วก็สูดหายใจเข้าไป ปริง ขณะเดียวกัน ผงยาของ
น้องจือซี
น้องจือซีก็สะบัดพรึบเข้าไปไอ้นั่นก็สูดเข้าไปฟึ้ง เสร็จปุ๊บก็ เริ่มอาการมึนเบลองงกำลังกินเลือดอยู่ดีๆก็ตาลายมึนงงล้มตึ้ง
น้องจือซีวางยาสลบ
หลับไป ทุกคนก็ โอ้ยขอบคุณมากโอ้โหเทพธิดาจือซีท่านช่วยพวกเราโดยแท้แบบว่าคือแบบทุกคนก็แบบชุลมุนวุ่นวายเพราะว่าไม่รู้จะแบบจัดการยังไงด้วยความตื่นเต้นตกใจแล้ว แต่ละคนคือหมอไม่ใช่นักรบ
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นคือถ้าจะให้สู้กับไอ้ปีศาจนี่ก็แบบไม่ไหวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ทุกคนก็ขอบคุณ ทุกท่านกล่าวเกินไปแล้ว
เกินไปแล้ว
ความสามารถของข้าก็เพียงแค่เล็กนะโอ้โหเทพธิดาจือซีไม่เพียงแต่จะมีวิชาการแพทย์สูงส่งวรยุทธ์ก็ยังสูงส่งขณะในเวลานี้ที่แบบว่าทุกคนกำลังตื่นตกใจท่านกลับสามารถคุมสติช่วยพวกเราเอาไว้ได้ ท่านกล่าวหนักเกินไปแล้วข้าก็เพียงแค่ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเท่าที่ความสามารถนิดหน่อยของข้าจะพอมีจือซีมีความยินดีที่จะได้ช่วยเหลือทุกๆท่านหากความสามารถเล็กน้อยของข้าสามารถช่วยเหลือผู้คนลดน้ำตาแห่งความโศกเศร้าของผู้ป่วยทั้งหลายลงได้จือซีก็ยินดีเสมอ
โอ้โหนี่เป็นนางเอกละครช่องไหนเนี่ย ท่องบทมาแบบว่าเป๊ะมาก
ทุกคนก็แบบโอ้โห สมเป็นเทพธิดาหยาดฟ้ามาดินในขณะท่ามกลางความยอมรับหรือเราควรตั้งชื่อตอนนี้ว่า
อืม
เทพธิดา ผู้มีน้ำใจงาม
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ขณะที่แบบทุกคนกำลังแบบตื่นเต้นยินดีแล้วแบบขอบอกขอบคุณ ไอศิษย์น้องมันก็รีบเลย ก็นี่แหละนะ ศิษย์พี่ของข้าเนี่ยเก่งกาจล้ำเลิศไม่เหมือนใครบางคนหรอกที่พอถึงเวลาเอาแต่แหกปากโวยวายร้องแล่แหกกระเชิงถึงเวลาเข้าจริงๆก็ถอยหนีถอยหนีหลบไปอยู่ด้านข้างทำตัวเป็นหมาหางจุกตูดไม่มีใครสนอกสนใจเพราะไม่รู้จะทำยังไงกลัวจะลนลานฉี่จะแตกทุกคนก็หันไปมองเกอร์ซีแบบ ไม่ได้เรื่อง
อ่า
ขณะที่ทุกสายตากำลังมองอย่างไม่ได้เรื่องก็มีเพียงแค่ คนไม่กี่คน นั่นก็คือนานกงยี่ พวกที่อยู่กับนานกงยี่พวกนี้ตาไวอยู่แล้วเพราะมันเป็นพวกยอดฝีมือ
เออเออ
แล้วก็ท่านเจ้าเมืองจูเก๋อเฟิง
เออ
ซึ่งแบบตอนที่ทุกคนแบบว่าแบบ เป็นปีส่งปีศาจจูเก๋อเฟิงเขาก็แบบไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่านี่ก็ลูกชายเขาใช่ไหม
เออเออเออ
แล้วก็ ท่านหมอเฉิน
อืม
ที่ถูกเกอซีด
ดึงเออไม่ดึงก็ตายละอืม
ึงเข้ามา มีเพียงแค่คนเหล่านี้เท่านั้น ที่เห็นเหตุการณ์ในเวลานั้น จูเกอเฟิงซึ่งเป็นเจ้าเมืองอ่ะ ไม่ได้หูตาว่องไวอะไรขนาดนั้นก็รู้เพียงแค่ว่าในตอนนั้น คือเกอซีขยับเข้ามาแล้วก็เปิดฝ่ามือของตัวเองในฝ่ามือก็มีผงขาวแล้วก็สะบัดออกไป แล้วเหมือนกับ ก็รู้ว่า ซีเย่เนี่ยก็คือแบบสะบัดผงบางอย่างเพื่อแก้สถานการณ์ไม่ได้แบบอยู่เฉยๆแต่ก็รู้เพียงแค่นั้นใช่ไหม
อืมอืม
แต่ท่านหมอเฉินเห็นเต็มสองตาเพราะเขาคือหมอ
อืม ว่า เออเออ
ว่าพอสะบัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือ แม้แต่ในตาของ จูเก๋อเสี่ยวเทียนที่กำลังป่วยอยู่ก็คือแบบใสขึ้นมาทันทีแล้วเหมือนคืนสติได้อะ
เออ เออ
คือเหมือนกับแบบเริ่มคืนสติเริ่มหายจากอาการเมื่อตะกี้เนี้ยที่กินคนน่ะมันเหมือนกับเขาไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วแบบจมอยู่ในอะไรบางอย่างแต่พอเจอผงยาของซีเย่เข้าไปอ่ะ
เออเออ
มันคือเหมือนกับเขาแบบกลับคืนมาแล้วแบบกลายเป็นมนุษย์ที่แบบเป็นปกติ
อืม
หมอเฉินเนี่ยรู้เลยว่า อีกแค่เพียงไม่นานอ่ะก็คือจะแบบสามารถคืนกลับสู่ภาวะปกติได้แต่ ช่วงเวลานั้นที่แบบฟึบปุ๊บก็โดน
ยาสลบของน้องจือซี
ยาสลบของอาจือซีสุดท้ายเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อืม
แต่จากที่หมอเฉินดูแล้วอะรู้ได้ทันทีเลยว่าตัวยาที่ซีเย่ให้ไปนั่นน่ะมันคือ ถูกขนาดน่ะ
อืมอืมอืม
เพียงแค่โปรยยานี่ก็แบบคืนสติได้แล้วอะ
อืม
ไม่ต้องสลบไม่ต้องอะไรเลยคือเขาคืนสติแล้วเขาไม่กินคนแน่นอนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยท่านหมอเฉินเห็นเขาก็แบบตะลึง เด็กหนุ่มวัยเพียงแค่ 17-18 ปี
อืมอืมอืม
แต่ความสามารถและความรู้ทางการแพทย์ถึงระดับนี้ ไม่ธรรมดา ท่านหมอเฉินอยากจะถามว่า ไปลงพนันกับเขาบ้างหรือเปล่า
ไม่ รับรองไม่
ถ้าท่านหมอเฉินไม่ลงพนันเงินท่านหมอเฉินจะยังอยู่ แต่ท่านหมอเฉินลงพนัน
<laughs> อ๋อลงพนันข้างจือซี
แต่ถ้าท่านหมอเฉินลงพนันไปแล้ว
อาจจะไม่รอด เออ
ให้รีบขอปลีกตัวแล้วไปย้ายข้างฝั่งบัดเดี๋ยวนี้
อาจจะลงข้างจือซีไปแล้วแล้วไงต่อ
ท่านหมอเฉินก็แบบว่าหันมาขอบคุณท่านหมอซีเย่ที่ช่วยชีวิตข้าเมื่อตะกี้นี้ เกิดสี่ของเราก็เหมือนเดิม ไม่ต้องถึงขนาดนั้นข้าไม่ได้ถึงขนาดช่วยชีวิตก็แค่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก็เท่านั้น
อืม
ก็เกิดสี่ก็พูดจริงๆก็คือ ไออาการที่ไอเจ้าเนี่ยจะมากัดเนี่ยมันคือกัดเนี่ยก็อย่างมากก็เพียงแค่แผลกัดแล้วก็ถูกสูบเลือดไม่ถึงขนาดตายไม่ใช่ถึงขนาดเป็นบุญคุณช่วยชีวิตอะไรขนาดนั้นเธอไม่นางเอกไง <laughs> เธอก็ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็แค่ช่วยกันก็เท่านั้นเอง ท่านหมอเฉินก็แต่เมื่อตะกี้นี้ ท่านหมอ โปรยยารักษาให้กับคุณชาย แล้วก็แบบ ก็แบบ
กล้าพูดไหมเนี่ยกล้าพูดไหม
ไม่กล้าพูดก็หยุดอยู่แค่นี้เกอซีก็เพียงแค่ยิ้มยิ้ม <laughs> แบบก็คือยิ้มยิ้มแล้วแบบทำเฉยๆไปอะไรอย่างนี้ท่านหมอเฉินก็รู้แล้วว่าไอ้พวกนี้ เป็นพวกน้ำนิ่งไหลลึก
อืม
นิ่งๆ แต่ของจริง ท่านหมอเฉินก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนเมื่อเขาไม่พูดแกก็ไม่พูดแกก็ดูไปก่อนแน่ ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป เสร็จแล้วทีนี้ ข้างฝั่งนี้เขาก็นั่งชมการรักษา ส่วนทางฝั่งโน้นหลับไปแล้วนี่
อืมอืม
ก็มาให้การรักษาอุ้ยพากันด่าว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นเธอก็ถ่ายพลังลงไป นางเอกเขาไม่ด่าใครอยู่แล้วเขาก็นั่งถ่ายพลังโอ้ นั่นมันพลัง ที่บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาพลังน้ำกับพลังเพลอพลังน้ำกับพลังอะไรนะ
อืม พฤกษา พฤกษเวทเนี่ยอ๋อน้ำลม
ลม น้ำกับลมรวมกันกลายเป็นพลังไม้เป็นพลังไม้แปรไงคือ
อ๋อ
ไม่มีธาตุไม้ของจริง
ไม่มีใครบริสุทธิ์อ่า
ก็เอาธาตุน้ำกับธาตุลมมารวมกันให้เป็นธาตุไม้แต่มันเป็นธาตุน้ำกับธาตุลมที่บริสุทธิ์มากเพียงแค่ถ่ายเทลงไปหน้าตาของเสี่ยวเทียนน่ะ
อืมก็ดีขึ้นเนาะ
ก็แบบ ดูแบบแบบสบายขึ้นอะไรขึ้นทุกคนก็แบบตะลึงว่าแบบอะไรกัน นางศิษย์น้องมันก็รีบว่าโหยพวกเจ้าเนี่ยไม่รู้อะไรศิษย์พี่ของข้ามีพลังที่บริสุทธิ์ถึงขนาดนี้ไง
อืม
พลังนี้บริสุทธิ์ถึงขนาดเพียงแค่ถ่ายเทลงไปเพื่อสำรวจดูอาการเท่านั้นก็ทำให้ผู้ป่วย
ดีขึ้น
ดีขึ้นได้ในทันทีแม้เพียงแค่ถ่ายเทลงไปเพื่อดูอาการไม่รู้อะไรเลยรู้ไหมว่ายอดฝีมือขนาดแบบขั้นห้องขั้นห้าอะไรเงี้ยต่างอยากจะขอให้แบบศิษย์พี่ของข้าเหมือนกับถ่ายพลังลงไปเพื่อช่วยทะลวงลมปราณของตัวเองให้ก้าวหน้าแต่ศิษย์พี่ของข้าไม่ใช่คนขี้โม้ไม่ได้คุยใหญ่คุยโตเหมือนใครบางคนที่ฝีมือการรักษาเพียงแค่มีอยู่แค่กระติ๋งนึงทำพูดใหญ่พูดโตซะแบบใหญ่โตโออะโอ้ยศิษย์พี่ของข้าไม่ใช่คนแบบนั้นและศิษย์พี่ของข้าก็ไม่เที่ยวไปคุยโมโอ้อวดทำกลางทำขอท้าดวลคนนั้นคนนี้ว่าศิษย์พี่ของข้าไม่เป็นอย่างนั้น
อือหือ
ยิงเหมือนอย่าง
มันขอท้าดวลเขาก่อนไม่ใช่เหรอยีจือซีเนี่ย
เอ้า มันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> คนพูดของเขาไปมีอะไรป่ะ
เออเออเออเอาต่อ
เขาจะบอกอย่างนี้แล้วมีอะไรป่ะจะเถียงเหรอเกอซียังไม่เถียงเลย
เอาต่อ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 เออตอนนั้นมันไม่มีใครอยู่ได้เออ
เกอซีก็นั่งฟังไปเรื่อยไม่เถียงอะไรสักอย่างไม่อยากว่าอะไรก็ว่าไป
เออเออเออ เออเออเออ
แล้วศิษย์พี่ของข้าก็ไม่เหมือนไอ้พวกตัดแขนเสื้อบางคนที่ชอบพูด
โดนใครซัดเข้าให้แล้วน่ะ
กล้าพูดอีกครั้งไหม
<laughs>
เจ้ายังอยากจะกล้าพูดอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งไหม จิตพี่ ฟันล่วงเลือดกบปากเลย
แล้วโดนใครซัดไป
จือซีรีบออกมา ทำไม ท่านถึงได้โหดร้ายขนาดนี้ ถ้าหากว่าท่านไม่พอใจอะไรท่านก็ลงที่ข้าสิไปลงที่ศิษย์น้องของข้าทำไม
อืม อืม
ศิษย์น้องของข้าก็ขอโทษแล้วทำไมท่านถึงได้ทำตัวแบบนี้ ท่านไม่สมกับที่เป็นหมอเลยท่านซีเย่ ท่านได้ชื่อว่าเป็นหมอรักษาซะเปล่าแต่การกระทำของท่านไม่เหมาะสมเอาซะเลย เกอซีก็งงฮะ เย่คนนี้สมองเพี้ยนสมองเสื่อมไปหรือเปล่า
เออ
เห็นอยู่ว่าหนานกงยี่เป็นคนตบ <laughs> แล้วทำไม
<laughs>
ฉันนั่งอยู่เฉยๆของฉันสวยๆแกมาด่าฉันเฉยเลยอ่ะคือหนานกงยี่ยืนตบอยู่ตรงนั้น
เออ เออ
แต่อีนี่โวยวายแล้วมาด่าฉันนี่มันคืออะไร
นี่พี่ยี่ลงมือเองเลยเหรอ
พี่ยี่ลงมือเองพี่ยี่ทนไม่ไหว
ทำไมไปหูแบบไม่ออกหน้าแบบชิงหลงอะไรอย่างเงี้ยเออปล่อยให้เจ้านายลงมือได้ไงเนี่ย
ไม่ได้ดีเดี๋ยวเจ้านายเขาไม่ได้โชว์พราวกับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคแล้วไงแล้วไง
น้องเกอซีก็บอกว่าข้าไปทำอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ย ไอ้วิธีการแบบเนี้ย ข้าก็เคยเห็นมานักต่อนนักละ
อืม
ไอ้ประเภทหลอกใช้ผู้ชายหลอกปั่นหัวผู้ชายหลอกให้คนอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะยืมมือฆ่าคนน่ะ ข้าเคยเห็นมานักต่อนนักละ
อืม
ท่านอย่าได้หวังว่าคนอื่นๆจะโง่ จนกระทั่งถูกท่านหลอกใช้แบบนี้ได้
อืมอืมอืม พี่ยี่พูดอะไรสักคำไหม
ข้าไม่มีเวลา จะมายุ่งกับพวกท่านแล้ว ว่าแล้วนางก็หันหลังเดินสวยๆ
อืม
กลับไปรักษาต่อแล้วก็เอาอีสิทธิ์น้องปากมากกลับมานั่งอยู่ด้วยกัน น้องเกอซีก็นั่งสวยๆต่อไป แบบงงๆฉันทำอะไรเนี่ย
พี่ยี่ไม่พูดอะไรสักคำเลยเหรอ
นั่นด่า พี่หญิงก็ลงมานั่งแถมนางจือซีเธอบอกด้วยว่า ต่อไป อีกไม่นานหรอกผู้คนก็จะเห็นว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของเจ้าเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
เธอก็กลับไปนั่งใช่ไหมน้องเกอซีก็บอกว่า นางบอกว่า อีกไม่นานก็จะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของข้า ว่าแต่ท่านล่ะเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของข้าแล้วหรือยัง
อืม
พี่หยีก็บอกว่า ข้าอยากจะเห็น ทั้งโฉมหน้านอกโฉมหน้าใน
อืม
กะว่าจะดูให้ทะลุทะลวงเข้าไปถึงข้างในเลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้ย
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
น้องแกสิ
ไม่น่าพูดเลย
ตูไหมเนี่ย กะว่าจะต้อนให้อีตอนนี้จนมุมสุดท้าย skill ไม่แกร่งพอสุดท้าย
ไม่น่าพูดเลย
โดน เขาต้อนกลับจนได้กลับมานั่งนิ่งๆสวยๆเหมือนเดิมดีกว่าไม่เอาแล้วขอยอมแพ้ยกนี้ขอยอมแพ้ ว่าแล้ว น้องจือซีหลังจากที่แบบว่าด่าว่ากันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วน้องจือซีเธอก็ถามหา ท่านมีถามหากับ เจ้าท่านเจ้าเมืองท่านมีหนอนไหมสูบโลหิตหรือเปล่า
อืมอืม
คือแบบเคยใช้หนอนไหมสูบโลหิตในการรักษาหรือเปล่า คือ ไปแบบประมาณแบบ ชั่วยามหนึ่งอ่ะก็ตรวจวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยท่านเจ้าเมืองก็รีบเข้ามาถามมันก็บอกว่าโอ้รักษาได้มีความมั่นใจรักษาได้ประมาณ 7-8 ส่วนเลย มี หนอนไหมสูบโลหิตไหมก็แบบ มีคนนั้นมีคนนี้มีแล้วก็เขาก็แบบว่า เลี้ยงเอาไว้สำหรับใช้ในการรักษาเพราะที่อยู่กันตรงนั้นน่ะคือหมอทั้งหมดเลยนี่ก็มีแบบใช้ในการรักษามีเป็นร้อยตัวเลยก็เอามาให้จือซีดูว่าใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจือซี
อืมอืม หมออืมอืมอืม อืม ดูดหมดตัวเลยเลือดอ่ะ
ก็ ถ่ายพลังสำรวจดูโอ้หนอนพวกนี้เนี่ยคือแบบได้รับการเลี้ยงดูแบบบ่มเพาะมาเป็นอย่างดีใช้การได้อย่างดีแน่นอน แล้วหนอนไหมพวกนี้จะเอามาใช้ในการทำอย่างไรจะรักษากันอะไรยังไงอย่างไรคงจะต้องติดตามกันตอนหน้าแต่ที่รู้แน่ๆก็คือตอนนี้พี่ยี่โชว์ให้เห็นแล้วว่าใครอย่ามาแหยมกับน้องเกอร์ซีขนาดว่าน้องเกอร์ซีเป็นพวกตัดแขนเสื้อยังโดนพลั่วไปเสร็จเรียบร้อยและเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าใครจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ ท่านหมอสีเย่ผิดตลอด
เออนั่นดินั่งสวยๆก็ยังโดนด่า
เห็นไหมเมื่อกี้ที่บอกว่าใครเป็นคนท้าสีเย่ไม่ได้ท้าอีสิทธิ์น้องมันทำไมมาว่าสีเย่ท้าเอ้า ก็ขนาดอีสิทธิ์พี่อ่ะหนานกงเป็นคนตบอีสิทธิ์พี่ ทำไมต้องโหดร้ายทำไมต้องลงมือกันถึงขนาดนี้ให้ หนานกงเป็นคนตบไม่ได้ทำอะไรเลย
มันสำนักเดียวกันมันบ่มเพาะมาสำนักเดียวกัน
มิน่า
อืม
แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปสองสาวที่แบบว่าสมองค่อนข้างน่าจะผิดปกตินิดนึงจะทำอะไรยังไงกันต่อไปคงต้องติดตามกันตอนหน้าแล้วค่ะ
หากชอบใจฝาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย